แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้าจ้า
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ
จ้าจ้า ไอ้เย้าลูกให้แม่ผู้เดียวก็โอ้ยแม่ฮักหลาย ดีใจ
เนาะคุณยาย สุขภาพ กายแข็งแรงเด้ออยู่กับลูกหลานไปโดน สวัสดีครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
สวัสดีวันแม่
หลังจาก วันนี้วันแม่เนาะหลังจากที่ไว้
หลังจากคลิปที่แล้วพี่น้องพอดีไว้คุณแม่ตอบเนาะแล้วก็
แม่ๆทั้งหลาย
เครือญาติแม่ทั้งหลายนะครับผม เสร็จ
ตอนนี้เราก็จะมาไหว้คุณยาย
คลิปนี้ ก็จะมาไหว้คุณแม่อดแล้วก็มาไหว้คุณยายเนาะตอนนี้เราก็เลยมาเลยบ้านแม่มาก่อนมาไหว้ยายก่อนนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
มาไหว้ยายก่อน
เดี๋ยวมาเราชมกันว่าเราจะได้อะไรมาฝากคุณยายกับคุณแม่นะคะ
ครับผม
เขาไหว้คุณแม่ตอนไปแล้วได้เสือไปฝากคุณแม่
เดี๋ยวจะมาไหว้คุณยายก่อนแล้วก็จะสิไปไหว้แม่ไหว้อดเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
ครับผมไปดูกันครับ ไหนไหนดูดิ มาเถอะ เงินใส่คุณยาย นะ แล้วก็มีอะไรของขวัญอีกว่ะ มันเกี่ยวดอกไม้ไหมน้องเกี่ยวดอกไม้อยู่ข้างบ้านเนี่ยบนยายนางอยู่พุ่น <laughs> ครับผม ไปไหว้คุณยายกัน
ไม่มีใครถ่ายให้เนาะเดี๋ยวพ่อไหว้กันนะ
สลับกันไทย ทำไมไทยก่อน
เดี๋ยวเอากล่องตั้งไว้บ่
ได้แล้วก่อน ว่าเจ้าไทยก่อนเลย คุณยายสวัสดีพี่น้องแน่ สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดี
<laughs> คุณยายคอย
เข้าไหว้ก่อนก็ได้
ย่าไหวก่อน ย่าไหวยายก่อน
เข้าไหว้ก่อนเด้อ นั่งนี่นะยายนั่งข้างล่าง
งานละ
สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ
สาธุสมพันปาก สมพรปากลูกเต่าสั่นก็กลับขึ้นไปหาลูกหาเต่าเด้อให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพแข็งแรงให้ได้เฮ็ดได้สร้าง นึกอันใดขอให้ได้จังสั่นเด้อให้ ได้สมหวังสุขอันทุกแนว
ใช้ได้ว่าเสือซื้อเสือมาให้
ร้านไฟซื้อใหม่ โอ้ร้านไฟซื้อใหม่
<laughs> แต่ว่าเบอร์น่าสิใส่ได้อยู่ดอก
โอ้ยเนี่ยแล้วเราพูดหน่อยนึง
เออยายพูดหน่อยๆโอ้ยเกียร์บ่ออกได้วันนี้
ใส่เบิ่งกันเลยยาย ใส่ได้บ่
ตอนแรกว่าเสื้อสีชมพูอยู่
เราบ่ใส่แค่ได้สีชมพู
อยากยายว่าใส่
นี่เราใส่สีเนี่ยสีเลือกใส่นี่
เป็นอยู่ว่าเสื้อสีชมพู ได้อยู่ดอก
เราใส่เบิ่งยายสูเบิ่ง
ไม่เป็นหน้าโตใหญ่แท้
ฮะ
เป็นหน้าโตใหญ่แท้ ใหญ่บ่โตบ่ใหญ่ดอก
บ่ใหญ่ดอก
เบอร์ M เอาไว้ใส่ไปวัด
ใส่ได้บ่ยาย ใส่ได้บ่
ใช้ได้
ว่า เอา ไป
มาจากของว่า
นะ เอา ตามสบาย เอาคุณยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออยู่กับลูกหลานไปโดนๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเจ็บอยู่ไข้เศร้า
สาธุสมพรปาก
ให้เศร้าเบิดซุแนวเลย
สมพรปากลูกเต้าว่า
ลูกหลานไปโดน
ให้อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงให้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีให้เฮ็ดได้สร้างทำมาหากินกาขึ้นขายหมานเด้อลูกเอ้ย
ยาสวัสดีจ้า
คุณยาย
แม่ก็บ่มีความบอกหรอก
จักปีแล้วบอกพี่น้องได้เดี๋ยวนี้จักปีแล้ว
81
ฮะ 80แล้ว
81
81ปีแล้ว
82สิไปแล้วเด้
ยังแข็งแรงอยู่ดิ ลุกย่างเลยไปวัดได้บ่
ธรรมดาซ้ำนี่ ไปได้อยู่
บ้านน่ะเกิดยา
มันเกิดอยู่ ฮะเก็บเงินไว้เงินนี่ถ้าให้ร้านจะขอ
ดีๆนะ บักเบด
ฮะ
บักเบดก็ลงเมียหมู่นั่นก็ 500
บ่เวียน บ่ขอยาย500
เงิน ห้วยก็วันพันไปละเนาะแต่ที่แรกก็
บ่
ไปซื้ออีหยังแหน่ตัดผมตัดผางเพิ่นเจียมหนวดจวนหยังบัดหาเมียก็เด้มือมาอีก
บ่ ขอในยายบ่ ร้านหลายน้องร้านหลาย
บอกก้องก็ไปส่งฮอดบ้านฮอดทหาร
ตะกี้ก็ขอกันละนี่อะไรขอกันยายขอเงินแน่กันนี่อะไรเห็นว่า
ทุกคนล่ะ
ทุกคนละทุกมือหาได้แล้วก็มาป้อนยายบัน
ลูกเต้า บ่มีก็ขอ ว่าจะบ่ลัก
บันเลยไปละบันสิไปนี้ละบันสิไปหายายยิ่งไปหาอีแม่
แม่มาแล้วจำเช้า
อีแม่มาแล้วบ่ สิไปหาอีแม่ได้บัน
เพิ่นสิอันเพิ่นว่างัวเพิ่นสิออกลูกเพิ่นยาก
โอ้ สิไปหาเราบันสิ
มาหาเอาบักกล้องไปเฮ็ดเวียก
<coughs> พอดีสิพาแม่เฒ่าไปหาหมอตาอยู่หมู่น้ำแรงเขาเปิดถุงม่วงนะ ไปบันยาย
ไป
ผม
สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเต้าให้อยู่ดีมีแรง
ใหญ่กันเลย หักคือเก่าละ
คือเก่านั่นล่ะลูกเต้าคือเก่านั่นล่ะ
ครับผมไปลองมาถึงบ้านของแม่แล้วครับแม่ก็ยากงา
ดีค่ะ
มาสุดที่ละ เป็นยังมา
ฮะ
เป็นยังมา
เปลี่ยนกางเกงเอาไปหว่านปุ๋ย
ว่า
ซอยเพราะว่า
แม่
กล้อง
อ้าว คุณแม่สุขภาพแข็งแรง มีคนลูกหลานไปโดนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อคุณแม่เด้อ
โอ้แม่ก็ให้ลูกอันเจริญเจริญ FC รักหลายๆมีคนติดตามหลายๆ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวย
อันนี้ข้าง ของลูกไผ่ลูกไผ่ว่าให้ลูกไผ่เขาซื้อให้เขาก็ซื้อให้ อ่ะลูกไผ่เอาไว้
แม่สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ
จ้าจ้า จ้าจ้า ไอ้เย้าลูกไผ่แม่ผู้เดียวก็โอ้ยแม่ฮักหลาย ดีใจ จ้าให้ร่ำร่ำร่ำรวยมี FC หลายๆ
เป็นหยังคือดีใจ เป็นหยังคือดีใจพาลูกเจ้าของกันไปทางที่ดีบ่
แม่เว้าเราบ่ฟังบัดถ้าได้เมียเราฟังความเมียค่ะ
พออยากว่าแม่กี่
เอาเมีย
เมียเว้าความเดียวเราบ่ฟังมันนี่แม่
แม่ซื้อเสื้อมาให้
จ้า
ใส่ได้
เอา
โอ้
บ่
สูบเบิ้งสูบเบิ้งยาย
สูบังสักวันบ่
คือสีทองเลย
แม่คืออ้วนเด้อ
สีทอง
เดี๋ยวเอาเบอร์ เบอร์ใหญ่
ใส่เบิ้งได้สีหยัง
เบอร์ 42ได้อยู่ดอก
ฮะ
42
สูบเบิ้งบ่ได้กัน
แต่ว่า
ลดทุนใส่เอา
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่คือว่าลดหุ่นแล้ว
ได้อยู่ดอก
เข่าขาขาเหนื่อย
<laughs> ตัวเลขบาทนี่
ฮะ
ตัวเลขบาทจอย
สวยอยู่สีสวย
ตัวละพัน
1,000พอดี ซื้ออยู่เซ็นทรัลนี่
สำหรับคน เดียวกัน
ซื้ออยู่เซ็นทรัลอุบลวันนี่
ครับบ่แม่
บ่อาจจะนุ่งได้เพราะว่าแม่นุ่งเสื้อสองตัว
ข้าเสือข้างใน
ใส่ได้เออได้พอดีได้พอดี ใส่ไปงานเนาะยามมัน
เสือคุณนาย
เออใส่ไปงานใส่คือตัวไหนยาย
โอ้ยพอดี
ว่าได้อยุ่นปะ
พอดีพอดี
เห็นงานใส่ไปได้อยู่
พอดีแม่นั่นล่ะ
สวยสวยป่ะพี่น้องสวยอยู่นะ
อยากเหลือหมดแล้วทั้งขาง
เรือป่ะ
เหลือจังหน่อย
เอ
ใส่ผ้าถุง
อดีไร
ไปใส่ไปงาน
ไหมแท้ด้วยนี่
มันเป็นหายอหย่างฮึ
มันขายแพงครับ
เป็นไอ้
เขาเอิ้นหายหยัง
แต่ บ่ไอ้ฝีเย็บเขางามแล้วก็
มันบ่แม่นไหมเด้อโอด
บ่
ลูกไม้
มันขายแพงเลยใช่ไหม
มันสิเป็นประมาณไหมญี่ปุ่นเขาเอิ้นไหมญี่ปุ่นบัดนี้ลูกไม้มันงามน่ะนะลูกไม้เขาสวย
บ่ มันไปอยู่ในห้างซื้อบ่ มันอยู่ในห้างซื้อ
มันก็สวยอยู
ฝีเย็บเขางามน่ะนะ
่
บ่
ฝีเย็บเขาสวย
ใส่ได้พอดีพี่น้องแข่งอยากใส่บ่ได้อยู่ โอ้ว่าแม่แต่ว่าแม่อ้วนขึ้นไงว่าหัวสิเอาเบอร์ใด
คอยบอกว่าห่วยยายยาเจ้าเราอ้วนขึ้นเด้อเราใส่เดี๋ยวบ่เนาะกินข้าวแซ่บเด้อเนาะ
อ้วน กินข้าวแซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บเฮ็ดเวียกเมื่อย
นี่แหละพอดีไวนี่แล้วพอดีไวยายตอบแล้วออกมาไปหายายมาแล้วหัน
ไปหามาแล้วบ่
เออไปหายายมาก่อนแล้วจังแม่มาหาเจ้า
โอ้ เพราะว่าแม่ไปบ้านปุ๋ย อันปุ๋ยซอยเพราะว่ากล้อง ยังอยู่สองยังอยู่สามธง
พ่อยาก
ครับ
อยู่เลย
พ่อยากที่ตะกี้แม่ว่า
บอกว่าบ่ยากดอก ฟังความเบิดนะ
บ่ฟังดอก
<laughs> เว้ายากพี่น้องมีลูกชายผู้เดียวคือตลอดเว้ายาก
ใช่แล้ว
บัดหาได้เมียแล้วฟังความเมียคักคักดีอยู่
ใช่งานไม่ใช่ งานไม่ใช่ล่ะ
ไม่ต้องไปเอิ้นหาเขาดอก
เข้าใจ
เอิ้นแล้วว่าหันเรียนลืมไปหมดแล้ว
แค่นี้แค่นี้ บอกว่าเมื่อไหร่ยาเพื่อนแค่นี้
เขา อยู่ในโลกส่วนของเขาแล้วเขาเป็นบ่าวเขากำลังเป็นบ่าว
เงี้ยกระจกว่ะ
แย่งกระจก แย่งแวน
<laughs>
สีนอนก็แลนไปแย่งแวนก่อน
โอเค
ลูกพ่อ
โอเค ก็มาไหว้คุณแม่ทุกปีพี่น้องครับมาไหว้แม่ทุกปีเนาะไหว้ยายทุกปี
ตะกี้บ่มีเมียไหวบ่
ฮะกะไหว้คือเก่ากะไหว้คือเก่าว่าแม่กันเลย
เคยไหวอยู่บ่แม่
กะไหว้คือเก่าแหละ
ว่า
อย่าตอบอย่างที่เราให้แม่เป็นคนตอบ
เอาแล้วเทียกับข้าเบียร์ข้างงานเห็นเบียร์ซอยเรากับบ่ได้ไหวี
อ ไหวขอเงินบ่เนาะ
ผ่านไปซื้อ
หมายถึงย่ำได้เงิน
อะไรเงี้ย
ได้หลายก็บายโดน
ลูกชายก็มาแล้วเนาะ
เคยอยู่บ่ผู้ใดมีลูกชายแล้วขอเงินไปโรงเรียนเทอละ2,000อยู่บ่
ผู้ใดขอไปฮะ
ข่อย ลูกข่อยขอเทอละ2,000ได้ไปโรงเรียน
ขอหลายเดี๋ยวก่อน
ข่อยละงึดหลาย
บอก FC ปล่อยข่อยเลยเจ้า
เหลือ มาพันเหลือมาบะเหลือมาให้แม่1,000กลับมาให้ยามมื้อแลงป้าป้าขี่มอไซค์มาหอดคืนแม่ยามมื้อเช้ามาขอใหม่ค่ะ1,000จักสิคืนเฮ็ดหยังแม่ว่านั่น
เอาแม่ที่อย่างที่ออนไลน์เนี่ย
อ๋อ
เอาไปใส่นั่นใส่นี่ละไอ้เนี่ย
เฮ้ย
โอเค พ่อเหรอเว้ยอันนาที สิไปอันนี่เดี๋ยวบันสิพาไอ้ต้องไปหาหมอตัว
แล้วเป็นหยัง
แล้วเจ็บตา
ปวดหัวว่าซั่นปวด้หัวปวดลงมาตาไปหา
โอ
หาหมอตาอยู่นี่ท่านเขาเปิด 6 โมงนะ
หมอ ตาหรือหาหมอ
ถ้าเรื่องเธอเครียดถ้าเธอยุ่งๆยากๆก็ปวดด้วยกันแม่ก็ปวดด้วยกันแต่ว่าก็ ลืมๆไปก็เศร้าอะนะ
แต่แม่เราก็เป็นความดันละบ่รู้ว่า
เราเป็นหลายแนวยายตอบแล้วโอ้ย
เป็นนำความดันบ่
โอ้
เป็นความดันปวดโค้งปวดขา แล้วบอกแข็งแรงทำเจ้าเลย
บ่ล่ะเนาะมันสิแข็งแรงส่ำ
แล้วบอกแข็งแรงทำเจ้าเลยคือเจ้าไว้แล้วไป ไพ่แนวตัดหญ้าต้นบ่ได้
แต่ย่างก็ปวดขาอยู่
เสยนี่ยาย
เราว่าเราเฮ็ดเวียกหลายแต่เราได้น้อยปานนั้น
โอเคครับพี่น้องยังไงก็ คลิปนี้กันนี่นะพี่น้องพามาไหว้แม่เนาะ พามาไหว้คุณแม่ วันแม่บ่แม่นวันแม่ก็ไหว้อยู่คู่มื้อละไหว้อยู่ตลอดละฮักคือเก่าละ เอาล่าพี่น้องแน่บัดล่าพี่น้องให้แน่ หัว
แม่ยังบ่เคยเว้าจักเทื่อ
เอาหมดที่ไหนยาย
แม่ยังบ่ได้ว่าหยังแก
เอาบอกว่า
ย่ายังบอกเป็นแน่
ขอบคุณ FC ที่ติดตามลูก
แม่บ่
ย่ายังบอกเป็น
ชายลูกสาวด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามไอ้โอ๊ดเยาว์ ชาแนลเด้อค่ะเด้อ คันโอ
อวยพร FC นำแน่อวยพร FC นำ
ก็ขอให้ FC ทุกคนในวันแม่ผู้ใดเป็นแม่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อค่ะ
วันแม่นี่ คลิปนี้ไงเริ่ม
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ